สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมเช่นเคยนะครับเจเซ็นทรัลคาร์ติวานนท์สี่สิบห้านะครับเรามีรถดีรถสวยราคาถูกคัดสรรไว้เพื่อคุณเสมอนะเดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวรถ อีโก้คาร์นะครับแล้วราคาถูกมากนะครับลูกค้ากับคันนี้เลยครับนิสสันนะครับอเมร่านะฮะรุ่น Top สุดด้วยนะผมบอกก่อนนะเป็นสี่ประตูซีดานรุ่น Top สุดนะครับ หนึ่งจุดสอง นะฮะประหยัดน้ำมันสุดๆรถปี สองพันสิบสอง นะครับเดี๋ยวผมเปิดราคาเลยก็ได้ครับ คันนี้ซื้อห้างใหม่นะฮะมีประมาณ หกแสน ห้าแสน กว่าถึง หกแสน หกแสน กลางๆนะฮะตัว Top สุดอยู่ประมาณ หกแสน กว่าผมขายแค่นี้พอครับ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับจัดไฟแนนซ์ได้เต็มทะลุยอดนะฮะสำหรับราคานี้ลูกค้าซื้อไปใช้งานได้เลยนะครับนะฮะกับ Nissan Almera นะฮะและที่สำคัญนะฮะลูกค้าก็จะทราบนะครับว่าผมเป็นคนรีวิวคลิปสดนะครับผมได้รถคันนี้มาเมื่อวานนะฮะสดๆร้อนๆเลยผมก็เอาแค่ล้างแล้วก็ดูดฝุ่นแล้วมาถ่ายคลิปให้ลูกค้าได้เห็นในวันนี้เลยนะครับนะฮะเดี๋ยววันนี้มาชมกันกับ Nissan Almera นะฮะเป็นตัว Top สุดนะครับผมเป็นเกียร์ออโต้ Airbag เอ บี เอส นะครับคันนี้ได้อะไรไปบ้างนะครับคันนี้จะมีชุดแม็กแต่งให้นะครับพร้อมยางสภาพสวยนะฮะรถเป็นบอดี้เดิมทั้งคันนะครับลูกค้าบอกก่อนนะครับรถคันนี้นะครับปี สองพันสิบสอง นะฮะจดใช้งาน สองพันสิบสอง ตะเข็บเดิมทั้งคันนะฮะแก้มท้ายหน้าคานหลังคาเดิมทุกจุดนะฮะสีเดิมทั้งคันนะฮะไม่เคยทำสีไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักไม่เคยพลิกคว่ำและไม่เคยจมน้ำนะครับผมนะฮะกับ Nissan Almera คันนี้นะฮะสังเกตดูนะครับลูกค้าผมจะให้ดูทุกคลิปเลยนะฮะแผงจิ้งหรีดคันนี้สดมากนะครับชิดทุกมุมนะฮะรถคันนี้จอดในร่มแน่นอนนะครับแล้วที่สำคัญนะครับราคาน่าตกใจมากฮะแสนสองห้าพันตกใจสุดๆนะครับจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับซื้อสดรถได้นะครับพ่อค้าแม่ค้าซื้อไปขายต่อยังมีกำไรนะฮะขอบกระจกชั้นที่สองดีหมดนะฮะยางไม่มีแตกไม่มีเปื่อยนะครับเดี๋ยวมาชมบอดี้โดยรอบกันสีผมให้สวยมากเลยนะคันนี้สีผมว่าโอ้โหเมื่อกี้ผมเดินดูรอบนึงละนะตำหนินี่แทบไม่มีนะแทบไม่มีนะฮะขอบประตูชิดทุกมุมนะฮะขอบชิดหมดนะฮะองศาได้นะครับองศาได้หมดนะครับขอบชิดหมดนะฮะกันชนหน้าไฟท้ายเดิมนะครับไฟท้ายเดิมนะครับสวยมากนะครับกริปทุกจุดนะฮะกริปทุกจุดนะครับกุญแจเป็นรีโมทแล้วนะครับมีรีโมทมีกุญแจให้สองดอกนะครับมีกุญแจให้สองดอกนะครับด้านหลังนะครับตูดเป็ดหลังแก๊ปโลโก้ไม่มีตำหนิเลยครับไม่มีตำหนิเลยนะครับมีรอยตรงนี้เบียดนิดนึงนะครับอาจจะไปขูดอะไรมานะฮะนิดนึงนะครับไม่สังเกตมองไม่เห็นนะครับด้านหลังองศาขอบนะฮะชิดหมดนะครับชิดหมดนะครับขอบฝาท้ายนะครับถือว่าไร้ตำหนินะฮะถือว่าไร้ตำหนินะฮะเดี๋ยวมาดูแก้มด้านฝั่งซ้ายเดี๋ยวจะให้เห็นชัดๆเลยนะครับด้านฝั่งซ้ายนะครับอันนี้มีรอยเบียดนิดนึงถ้าไม่สังเกตมองไม่เห็นนะครับบอกก่อนนะแต่ผมก็จะชี้ให้เห็นทุกจุดทุกมุมนะครับกับรถคันนี้นะเดี๋ยวลูกค้าท่านไหนซื้อปุ๊บเนี่ยผมจะเอาไปเคลือบฟิล์มและเคลือบสีนะครับเป็นเซรามิกให้อีกทีนึงสีก็จะฉ่ำเงาแล้วก็สดกว่านี้นะฮะประตูแน่นทุกจุดนะฮะอันนี้มีสัญญาณการขโมยให้ นะครับ มีสัญญาณการขโมยให้นะครับ กดล็อก นะ ล็อกไว้นะครับ ทีนี้ประตู ด้านหน้าชิดทุกจุดนะครับชิดมุมหมดนะครับ ฝั่งนี้ไม่มีตำหนิเลยนะลูกค้าผมถือว่าซื้อไปเนี่ยเอาไปใช้งานกันยาวๆได้เลยนะครับขับดีมากนะขับมาแล้วอีกอย่างนึงอ่ะรถรุ่นนี้ประหยัดน้ำมันมากนะครับขึ้นชื่อเลยนะครับประหยัดน้ำมันมากนะครับแก้มหน้าบางทุกจุดนะฮะขอบประตูประตูไม่เคยแกะนะฮะฝากระโปรงนะครับชิดมุมหมดนะครับ ทุกจุดนะครับ สีบางทุกจุดนะฮะเคาะนี่ฟังเสียงนี่รู้เลยนะครับ เคาะนี่ฟังเสียงรู้นะครับ นะครับ นะครับสวยมากนะครับ สวยทุกจุดนะ เดี๋ยวผมดูสัญญาณการขโมยสักครู่นะครับ โอเค เดี๋ยวมาชมด้านในกันนะลูกค้า ข้างนอก ข้างนอกนะครับข้างนอก ข้างนอกไม่มีตำหนิเลยนะครับข้างนอกถือว่าไม่มีตำหนิเลยภายในผมบอกก่อนนะว่าผมไม่ได้ฟอกนะครับเดี๋ยวผมจะฟอกให้อีกทีนึงนะครับข้างในเป็นเบาะเดิมๆโรงงานนะครับเนื้อวัสดุเนี่ยเนื้อผ้าไม่มีแตกไม่มีฉีกนะฮะมีรอยย่นการใช้งานเล็กๆน้อยๆนะครับพวงมาลัยไม่มีลอกไม่มีด่างนะฮะที่สำคัญนะครับแอร์เป็นดิจิตอลคันนี้นะครับมีแอร์แบ็กนะครับเป็นออโต้แอร์แบ็กนะฮะมี เอ บี เอส ด้วยนะครับ เป็นแอร์ดิจิตอลแล้วนะครับปุ่มโลโก้ต่างๆยังอยู่ครบเหมือนเดิมคอนโซลไม่มีแตกไม่มีบวมนะครับผมเปิดพรมพื้นให้ดูเลยนะครับลูกค้าเนี่ยรถทุกคันนะฮะลูกค้าสังเกตนะผมยังไม่ได้ยังไม่ได้ฟอกนะยังไม่ได้ทำความสะอาดเดี๋ยวผมจะทำความสะอาดพื้นมันจะใหม่กว่านี้อันนี้พื้นใหม่มากนะฝ้าเพดานนี่ใหม่มากผมให้ดูฝ้าเพดานด้านในเลยนะฮะใหม่มากนะครับ นะครับ นะฮะแผงประตูไม่มีบวมนะครับประตูแน่นทุกจุดนะฮะ จริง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 ๆกระดูกงูเนี่ยเดี๋ยวผมไปแก้รีโมทให้นะครับน่าจะมีปัญหาอะไรสักอย่างกับรีโมทกันขโมยนะครับ นะครับเดี๋ยวผมไปแก้ให้นะครับอ่าจริงๆอ่ะกระดูกงูเนี่ยผมดึงมาหมดแล้วนะครับดูหมดแล้วนะฮะนะฮะไม่มีไม่มีการถูกซ่อมหรือการแก้ไขใดทั้งนั้นรถคันนี้ไม่มีพลิกคว่ำนะครับแต่อันนี้ผมจะเปิดให้ดูเพื่อตัวอย่างเป็นบางครั้งเบาะหลังใหม่มากนะเบาะหลังใช้คำว่าใหม่มากนะฮะ พรมพื้นเบาะหลังเบาะหลังนี่แทบจะไม่มีคนนั่งเลยนะครับแทบจะไม่มีรอยนั่งนะฮะ เดี๋ยวให้ชมชัดๆเลยนะครับ คันนี้มีนิดนึงเดี๋ยวผมแก้เรื่องฟิล์มให้ฟิล์มกรองแสงบางจุดเนี่ยรู้สึกว่ามันจะลอกนะครับเดี๋ยวผมทำให้พรมหลังเนี่ยดูนะ อันนี้พรมเดิมโรงงานนะครับ พรมเดิมโรงงานพลาสติกการเดิมหมดนะครับพรมไม่เคยมีเปื้อนนะคือเหมือนเหมือนกับเจ้าของเขาซื้อไปเนี่ยเขาไม่ได้บรรทุกอะไรเลยเนี่ยฮะผมเปิดด้านในให้ดูด้านในยังเดิมๆยังไม่ได้ล้างนะฮะนี่ผมยังไม่ได้ล้างนะครับ ด้านในไม่มีผุนะครับลูกค้านะครับที่สำคัญเนี่ยน็อตไม่เคยแกะน็อตไม่เคยขยับนะ น็อตเดิมโรงงานนะครับให้ดูเลยนะฮะ ท้ายเดิมแน่นอนนะครับตะเข็บข้างเดิมเนี่ยรอยอาร์คเดิมโรงงานยังอยู่ครบเหมือนเดิมหมดนะทุกจุดนะฮะคันไหนมีตำหนิผมบอกนะฮะลูกค้าผมไม่มีเก็บนะครับ นะฮะผมไม่มีเก็บนะครับ นะฮะตะเข็บเดิมหมดนะฮะคันไหนมีตำหนิผมแจ้งหมดนะลูกค้าผมผมเป็นคนตรงไปตรงมานะครับเราค้าขายนะครับเราซื่อสัตย์กับลูกค้านะครับถ้าคันไหนชนมาผมจะบอกว่าชนนะฮะคันไหนไม่มีชนก็คือผมจะบอกไม่มีชนนะครับเพราะว่าเราเราทำรถมานานครับนะฮะเราก็จะแจ้งลูกค้าหมดนะครับคันนี้ประตูยังสะอาดยังใหม่มากนะครับถือว่ายังใหม่นะฮะ นะประตูด้านหลังซ้ายนะฮะถือว่ายังใหม่มากนะครับ นะครับ ใหม่มากนะครับ ประตูด้านหน้าซ้ายนะฮะถือว่ายังใหม่นะฮะ มีฟิล์มรู้สึกจะมีฟิล์มตรงนี้มั้งเนี่ยบานเนี่ยเดี๋ยวผมแก้ไขให้เดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่นะครับมันลอกมาอยู่แล้วนะ ยังไม่ได้ทำอะไรนะครับ นะคอนโซลด้านหน้าสวยมากนะครับลูกค้า ไร้ตำหนินะผมบอกก่อนใช้คำว่าไร้ตำหนินะฮะคอนโซลนี่ไร้ร่องรอยขีดข่วนไร้รอยปากกาไร้รอยขนแมวนะครับข้างในสวยสะอาดเดี๋ยวผมฟอกผมเคลือบสีให้อีกทีนึงเงาฉ่ำเลยสวยเลยนะครับ นะฮะ เดี๋ยวผมจะพาไปชมห้องเครื่องเดี๋ยวผมจะลองสตาร์ทเครื่อง test เครื่องให้ฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับ เปิดห้องเครื่องให้นะ ห้องเครื่องผมยังไม่ได้ล้างนะฮะ แต่สะอาดผมถือว่ายังโอเคเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาชมนะฮะเดี๋ยวมาดูกันนะ หาไม่เจอไม่ค่อยมีอเมร่าเข้ามาขายนะ ห้องเครื่องถือว่ายังโอเคนะครับลูกค้า ถือว่ายังโอเคนะแผ่นเพจเดิมโรงงานนะไม่เคยแกะนะฮะไม่เคยแกะแผ่นเพจเดิมนะครับ ฉลากสินค้ามอกนะครับฝากระโปรงนะครับบางมากนะฮะฉลากสินค้ามอกนะครับตะเข็บเดิมหมดฮะไล่ดูทุกจุดเลยนะครับ การันตีให้นะครับตะเข็บเดินเดิมหมดนะครับ ส่วนน็อตฝากระโปรงฝากระโปรงอาจจะเคยถูกแกะมาแล้วก็ตั้งฝากระโปรงใหม่นะครับบางทีรถนี่เป็นเรื่องปกตินะครับฝากระโปรงหน้านี่ต้องถูกตั้งเป็นเรื่องปกติบางคนบอกว่าแกะฝากระโปรงทำไมชนหรือเปล่าไม่มีชนหรอกครับรถผมขนาดเบนซ์ตัวใหม่ๆผมยังตั้งฝากระโปรงใหม่แล้วครับ พอใช้ไปนานมันลั่นนะฮะฝากระโปรงมันจะไม่ค่อยค่อยเข้ารูปกับตัวรถเท่าไหร่นะฮะเพราะว่ามันรับแรงกระแทกนะครับห้องเครื่องถือว่ายังสะอาดนะฮะลูกค้าถือว่ายังโอเคนะครับ นะครับผมไม่ได้ทำอะไรนะครับเดี๋ยวผมจะล้างแล้วก็เดี๋ยวถ่ายของเหลวถ่ายน้ำมันเครื่องให้อีกทีนึงเนาะเช็คเช็คน้ำของเหลวให้ใหม่นะครับแล้วที่สำคัญนะครับผมพูดกับลูกค้าเสมอนะฮะว่าลูกค้าเจอรถสวยอยู่กับเราอย่ากังวลว่าเราอยู่นนทบุรีอยู่ไกลนะครับเรามีบริการจัดส่งให้ฟรีผมโอนให้ฟรีทุกคันนะครับที่สำคัญนะครับ เจอรถสวยอยู่ไกลแล้วถูกใจลูกค้าตัดสินใจซื้อได้เลยครับดีกว่าซื้อรถใกล้ๆแล้วเสียใจนะเพราะว่ารถอยู่กับเราไปหลายปีนะครับทุกคลิปผมจะพูดหมดนะครับรถหนึ่งคันเราไม่มีโอกาสเปลี่ยนรถบ่อยรถหนึ่งคันอยู่กับเรา ห้าถึงสิบ ปีนะครับถ้าเจอสวยๆถูกใจนะฮะสนใจทักเข้ามาได้ครับขอบคุณครับ